ต่อไปมาดูข้อ สิบหก นะครับ ข้อ สิบหก ถามว่าเมื่อนำซินนามาลดีไฮด์ซึ่งพบมากในอบเชยมาทำปฏิกิริยากับแก๊สไฮโดรเจนโดยมีตัวเร่งปฏิกิริยาพบว่าได้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่ทำปฏิกิริยากับโลหะโซเดียมและไม่ฟอกสีโบรมีน โครงสร้างของผลิตภัณฑ์คือข้อใด นี่ครับ ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเราต้องมาอธิบายตารางกันก่อน คือตารางมันจะมีอยู่ครับคือคาร์บอกซิลิก ฟีนอล แอลกอฮอล์ Na เอ็น เอ โอ เอช เอ็น เอ เอช ซี โอ สาม คาร์บอกซิลิกเนี่ย อันนี้เนี่ยจะเรียง ลำดับความแรงของกรดครับ ส่วนความแรงของเบสเนี่ยก็จะเรียงตามลำดับอย่างนี้ครับ ซึ่งคาร์บอกซิลิกเนี่ยก็จะทำได้กับ เบสทุกตัวเลย ส่วนฟีนอลเนี่ย ก็ ทำได้กับเฉพาะสองตัวนี้ แต่ว่าเบสที่อ่อนที่สุดจะทำไม่ได้ ส่วนแอลกอฮอล์เนี่ยจะทำได้เฉพาะกับเบสที่แรงที่สุดอย่างเดียวเท่านั้น ที่เหลือก็ทำไม่ได้เลย ครับ ก็มาดูตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็การฟอกสีโบรมีนเนี่ย โบรมีนในที่ สว่างเนี่ย ทำได้หมดทั้ง ก็จะทำได้หมดทั้งแอลเคน แอลคีน แอลไคน์เลยครับ แต่ว่าโบรมีนในที่มืดเนี่ย จะทำได้เฉพาะแอลคีนกับแอลไคน์เท่านั้น ซึ่ง ก็เขาถามว่าเมื่อนำ ซินนามัลดีไฮด์มาทำปฏิกิริยากับแก๊สไฮโดรเจนโดยมีตัวเร่งปฏิกิริยา ก็คือตอนแรกมี อันนี้ก่อน ซินนามัลดีไฮด์โดยกับไฮโดรเจน กลายเป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่ทำปฏิกิริยากับโซเดียม อะไรที่ทำกับทำปฏิกิริยากับโซเดียมได้บ้าง ก็มี คาร์บอกซิลิก ทั้งคาร์บอกซิลิก ทั้งฟีนอล ทั้งแอลกอฮอล์เลย ก็อาจจะได้เป็นทั้ง คาร์บอกซิลิก ฟีนอล หรือแอลกอฮอล์ก็ได้ แต่ไม่ฟอกสีโบรมีน ฟอกสีโบรมีนเนี่ย ก็ถ้าเกิดเขาบอกโจทย์บอกอย่างนี้นะครับ แปลว่า ไม่ฟอกสีโบรมีนในที่มืด เพราะว่าทุกตัวมันฟอกสีโบรมีนในที่สว่างอยู่แล้ว การที่ไม่ฟอกสีโบรมีนในที่ ไม่บอกว่าไม่ฟอกสีโบรมีนเนี่ย คือ บอกในๆว่าเป็นในที่มืดครับ ไม่ฟอกสีโบรมีนปุ๊บ แปลว่าต้องเป็นแอลเคนแน่นอน แอลเคน ต้องเป็นแอลเคนที่ไม่ไม่มีแอลคีนกับแอลไคน์ แอลเคนที่ไม่มีแอลคีนกับแอลไคน์และมีคาร์บอกซิลิก มีฟีนอล หรือมีแอลกอฮอล์ ก็เรามาดูกันนะครับ อย่างอันแรก ที่เราต้องการคือ ที่เราต้องการคือ แอลเคนที่ไม่มีแอลคีนหรือแอลไคน์ ข้อแรกก็บินไปก่อนเลยครับ เพราะมีแอลคีน บินไปก่อนเลย ส่วนข้อข้อสามก็บินไปเหมือนกัน เพราะว่ามีแอลคีนเหมือนกัน ข้อสี่ก็มีแอลคีนก็บินไปเหมือนกัน ก็เหลือแค่ข้อสองเดียวที่เป็นแอลเคนแล้วก็มีทั้งแอลกอฮอล์และถ้าและทุกคนก็สงสัยอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมอะโรมาติกเนี่ย มีแอลคีนแต่ทำไมถึงไม่ทำปฏิกิริยากับโบรมีน คือปกติแล้วเนี่ยอะโรมาติกเนี่ยเป็นสารประกอบที่เสถียรมากครับ เพราะฉะนั้นการที่มีคนมารบกวนอะไรอย่างเงี้ยครับ คือการที่เอาโบรมีนมาเติม กับสารประกอบที่เป็นอะโรมาติกเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ยากมาก ยกเว้น เมื่อมี เอฟ อี บี อาร์ สาม หรือ เอ แอล บี อาร์ สาม เป็นตัวเร่ง ถึงจะเกิดปฏิกิริยาได้ครับ ถ้าเกิดเติม บี อาร์ สอง แล้วเกิดปฏิกิริยาเสร็จจะเป็นอะไรขึ้น จะเกิดเป็นอะไร อย่างเช่นอันนี้ครับ เป็นเบนซีนปกติ เติม บี อาร์ สอง ใน เอฟ อี บี อาร์ สาม จะกลายเป็น อย่างนี้แทนครับ แทน แทนที่ไฮโดรเจนไปตัวหนึ่งเป็นอย่างนี้ ครับ ก็จากสมบัติตารางนี้เป็นตารางที่ออกข้อสอบแทบจะทุกปีเลยก็คือต้องจำให้ได้นะครับ แล้วก็โบรมีนก็ออกบ่อยว่าสว่างกับมืดทำตรงไหนได้บ้าง ถ้าเกิดเขาไม่บอกว่าฟอกสีโบรมีนในที่ไหนเนี่ยเราก็ต้องรู้เองได้ครับว่าเป็นที่มืด หลังจากนั้นเราก็มาดูสมบัติต่อ แล้วก็ตัดทิ้งได้สามข้อเลยข้อนี้ ข้อนี้ ข้อนี้ แล้วจะพบว่าข้อนี้เนี่ยตอบข้อสองครับ